รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ไป เฮ้ยอ่าไป เสมอ ไป
อยู่ที่ว่าตาต่อไปจะเอายังไง
ครับ
ใครจะยังเป็นค้อนหรือใครจะยังเปลี่ยน
คู่เลย
กรรมการมา
ประจำที่ครับ
เตรียม
จบแมตช์เลยนะฮะ ยังไงรีบเล่นนะฮะน้องนุชเข่าลั่นแล้วนะฮะ
รอสัญญาณ ไป
มาเลยมาเลยเออมาเลยมาเลยโอเค
คะแนนแรกนี่เป็นของทีมจังหวัดแพร่ครับแบบนี้ไม่รู้ว่าทางจังหวัดนครสวรรค์อ่อยให้ก่อนหรือเปล่าเพราะคิดว่าเป็นผู้หญิงแง่แมนจริงๆครับผม
วันแรกเราต้องเพียงพำแล้วนะฮะคุณจิ๊บฮะ
เราเราสับขาหลอกเขาก่อนไงทำแบบว่าเฮ้ยทีมนี้แต่ที่ไหนได้อะ
เช็ดเหงื่อ โอ้ย เช็ดหน้าผากลามขึ้นกระหม่อมเลยว่าแพร่ถือว่าประเดิมดีนะครับนำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์คะแนน
ไม่เป็นไรฮะเป็นเพียงแค่การออกสตาร์ทเท่านั้นนะฮะ
หลอกให้ตายใจ
ถูกต้อง
เอาละฮะนครสวรรค์ฮะคุณโดนขึ้นนำก่อนคุณเตรียมแผนสำหรับการรับมือรอบต่อไปยังไง
เตรียมไว้แล้วครับเพราะว่า ทุกครั้งที่ผมมาผมก็จะต้องโดนนำอย่างนี้แล้วก็ต้องกลับมาชนะอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มีเรื่องอะไรที่เรากำชับลูกทีมเราเป็นพิเศษบ้างไหมฮะ
จิตใจครับต้องนิ่งคิดยังไงใช้อย่างนั้น
ครับผม
ครับผม
เอาละฮะคุณจุ๊บจิ๊บ
ครับผม
สิทธิ์ของทีมชนะได้เลือกผู้แข่งขันก่อนครับ
เลือกก่อนครับคนนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันแต่ยังไม่ถึงตัวหัวหัวนะครับ
ทำไมไม่ธรรมดามีสามเหรอ
ความเก่งกาจ
อ๋อ
คนบ้าอะไรมีสาม
เลือกมาเลือกมาเลือกมา
คุณอ้อยครับผม
มา
น้องอ้อยน้องอ้อย
โอ้โห น้องอ้อยนะ
น้องอ้อย
เดี๋ยวแป๊บนึงอะไรเลอะที่คางนะ
ไม่ใช่ฮะไฝ
ไฟเขานะ เอาละฮะ มาดูฮะ แพร่นี่เขามากันแบบสี่สาวเลยนะ
ใช่
มาจากเมืองแม่ไม้
เอาเขาเมืองแม่ไม้เลยฮะโอเคอ่ะมาดูนครสวรรค์จะว่ายังไงล่ะฮะ
ยังไงครับนครสวรรค์
ผมจะเอาคนที่แบบว่า
เอามาเลยไม่ต้องพูด
เดี๋ยวดิให้เขาเล่าก่อนสิ
มันต้องเกินหัวก่อน
แหมไม่ก็เก่งอะครับเนี่ย เอาคนที่แบบข่มขวัญกับน้อง
น้องน้องอ้อย
น้องอะไรน้องอ้อยได้นะครับขอเชิญครับคุณพี่
นี่ฮะคุณนพดล
เอาละฮะ ผมบอกเลยว่านี่คู่กันเลยนะเพราะว่าช้างก็ชอบกินอ้อยนะฮะ
ใช่ฮะคู่ยัง
เดี๋ยวเราจะให้ยุทธหัตถีกันตรงนี้เลย
เย้
ใช่
ชนช้าง
เอาละมาตอนนี้แพร่นำอยู่หนึ่งคะแนนนะฮะนครสวรรค์จะตีตื้นขึ้นมาได้หรือไม่กรรมการ
ประจำที่ครับ
ผู้แข่งขันฟังนะครับเมื่อผมสั่งเตรียม ให้กำมือข้างที่จะออกอาวุธขึ้นแนบลำตัวนะครับ จากนั้นรอสัญญาณเมื่อผมให้สัญญาณไปนะครับให้ผู้แข่งขันออกมือพร้อมกันนะครับหนึ่งสอง สามค่อยออกอาวุธนะครับหนึ่งสองแล้วออกอาวุธนะครับชัดเจนและค้างเอาไว้นะครับ ถ้ากรณีที่ออกมือไม่พร้อมกันผมจะยุติการแข่งขันแล้วเริ่มใหม่ เข้าใจนะครับ เทรนเนอร์ จะใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
ใช้ไหมครับ
ยังครับ
ยังนะครับ
ยังครับ
เอาละฮะนี่เป็นโอกาสที่นครสวรรค์จะตีตื้นได้หรือไม่
เตรียม
แล้ว
รอสัญญาณ ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรกันเนี่ยคู่แรกนี่เริ่มต้นก็เสมอกันซะแล้วมาคู่นี้ก็เสมอกันอีกจะเป็นหนังม้วนเก่าหรือเปล่าที่ต้องเริ่มด้วยการเสมอและจบลงด้วยการได้แต้มของทีมจังหวัดแพร่ เดี๋ยวต้องดูกันละครับ
เสมอกันด้วยท่ากระดาษนะฮะ
ครับผม
โอเค
ทำมือน่าสนใจมาก
เอาละฮะลงมือให้สุดนะฮะลงมือให้สุดนะฮะ เมื่อกี้ลักษณะเหมือนจะจับฝั่งตรงข้ามไม่ใช่ไม่ใช่นะฮะไม่ใช่
ชัดๆฮะ
ลงชัดๆนะฮะโอเคมาต่อนะฮะกรรมการ
เตรียม
อ่าลุยครับ
รอสัญญาณ ไป
นั่นไงครับโอ้โหหนังม้วนเก่ากลับมาฉายจริงๆด้วยเริ่มต้นโดยการเสมอกันสุดท้ายคะแนนก็เป็นของทีมจังหวัดแพร่สองครั้งสองคราเลยละเนี่ย
ยังไงล่ะพนม
แหมไม่ใช้ตัวช่วยไปไงล่ะ
ตรงตามคอนเซปต์ไง
อ๋ออะไรตีออย
เขาอยากกลับบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาละตอนนี้ ต้องบอกเลยว่าสาวๆเมืองแพร่นี่มาแรงเหลือเกินขึ้นนำแล้วสองต่อศูนย์
คุณกิ๊ฟฮะมันเกิดอะไรขึ้นกับแผนของคุณฮะ
ผมว่ายังยังตื่นเต้นอยู่ไงเพราะว่าพี่ๆเขายังตื่นเต้นไงครั้งแรกใช่ไหม
ครับ
ครั้งนี้รับรองว่าไม่มีคำว่าสามศูนย์เจ๊
เพราะนั้นเป็นหน้าที่ของเทรนเนอร์ที่ต้องจัดการกับลูกทีมนะครับประชุมแผน
ไป
ยอดเลยครับผม
อ่าอันนี้ถือว่าดวงลงมาแล้วนะ
ครับใจนิ่งนะครับจ้องตาไว้ได้ผลใช่ไหมครับผม
ใจเย็น
สุดยอดเลยครับต่อไปจะเป็นน้องแป้ง
น้องแป้ง
นะครับเตรียมตัวให้ดีเคล็ดลับเหมือนเดิมจ้องตาไว้
นะแล้วมีเขาเรียกว่ามีสติอย่างเดียวแล้วเสร็จเรียบร้อยเราต้องชนะ
จ้องตาไว้จ้องตาไว้หายใจลึกๆหายใจลึกๆหายใจหายใจทิ้งหายใจทิ้งจ้องไว้จ้องสุดยอดครับ
โอเคนะ คิวต่อไปน้องแป้งต้องนำทีมเข้านะ
เมืองแพร่สู้สู้สู้
หายใจลึกๆนะครับของวันนี้สองศูนย์ สองศูนย์ สองศูนย์ไม่เป็นไรนะสองศูนย์
สามศูนย์ก็ไม่เป็นไร
พี่ๆก็ยังไม่ได้สังเกตเขาใช่ไหมครับแต่ผมมันจะสังเกตเขาเรื่องการออกอาวุธสองคนแล้วเขาจะออกออกครั้งแรกคล้ายๆกันคือกระดาษ เรายังไงก็ได้ก็คือเอาเอากระดาษกับค้อน มากระดาษกับค้อนมามามาเรื่อยก่อนอย่างอย่างน้อยก็คือให้เสมอก่อนก็ยังดีนะครับ
นครสวรรค์สู้
ครับผมกลับมาคราวนี้นะฮะคุณกิฟชวนชื่นเนี่ยทำตามสัญญาได้หรือไม่ว่าจะไม่ปล่อยให้นครสวรรค์เนี่ยโดนไปสามศูนย์
ครั้งนี้ได้แน่นอนครับพี่
มีการปรับแผน
พูดอย่างนี้มาสองครั้งแล้ว
ก็สองศูนย์ชนะปะล่ะ
ผมมาชนะ
ก็ใช่ไง
จะชนะได้ไงทีมพี่หัวหน้าทีมยังหล่อแหละอย่างนี้อยู่เลย
ก็สองศูนย์ชนะปะล่ะ
ก็อยากชนะก็ให้ชนะไง
เออก็ชนะ
เอาอะไรอีกกับพี่
เออ
เอาให้ได้เอาให้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทะเลาะกันไม่มีประเด็นเลยเอาละสิทธิ์ของทีมชนะเลือกผู้แข่งขันก่อนครับ
ครับผมรอบนี้นะครับเอ้ยอะไร
พี่เลือกก่อนได้ไหม
สิทธิ์ของคนชนะ
เออ
ฮะ
น้องแป้งครับหัวหน้า
น้องแป้งนะ
น้องแป้ง
อ่าน้องแป้งมา โอเค
สุภาพสตรีทั้งนั้นใช้ทางหวานเข้าคม
อ๋อ
ทีมจี๊บใหญ่ทุกคนเลย
เอาละฮะ ส่งน้องแป้งมาเป็นตัวยืนแบบนี้ทางนครสวรรค์จะว่ายังไงล่ะฮะ
จะส่งตัวแบบตัวแบบ เท่ากันเลยดีกว่า
ใครฮะ
คุณพี่ครับ เชิญครับ
พี่วันดี
โอเค อ่าโทษฮะก่อนจะแข่งฮะพี่วันดีฮะเสื้อพี่นี่ใช้รีดหรือใช้ตำเอาครับพี่
ทำไมฮะ เรื่องไม่ใช่น้ำ
ไม่
ก็รอนาน
พริก
เออ
แล้วไงรอ
ขาไกล
โอ้โหแหมยับมาเลยผมว่าเอ๊ะพี่รีดหรือพี่ตำเอา
เออเขาเดินทางไกล
เสื้อเสื้อสมัยนี้ไม่ต้องไม่ต้องรีบ
ไม่ต้องรีดนะฮะ
เออ
โอ้ผมเห็นฉีดทำผมอยู่ตั้งนานในห้องแต่งตัว
แล้วดูผมเขาเนี้ยเอาไอ้ที่กันหน้าแล้วก็ฉีดสเปรย์แล้วผมเท่านี้
พี่จะฉีดให้เปลืองสเปรย์กระป๋องทำไม
เออเอาบรรยากาศอืม
ไม่แน่พี่วันดีนะฮะอาจจะเป็นคนที่ทำคะแนนนำทำ
แก้เก่ง
อืม
คะแนนให้นครสวรรค์แต้มแรกนะ
ครับ
มาเลยกรรมการ
ประจำที่ครับแค่ชื่อกันนำโชคนะฮะพี่วันดี
ย้ำ
ดีแต่ไม่ใช่วันนี้
ย้ำวิธีการนะครับ ผมสั่งเตรียมนะครับกำมือข้างที่ออกอาวุธขึ้นแนบลำตัว จากนั้นรอสัญญาณนะครับเมื่อให้สัญญาณไปออกมือพร้อมกันนะครับ หนึ่งสองแล้วออกอาวุธ ถ้าออกไม่พร้อมกันผมจะยุติการแข่งขันแล้วเริ่มใหม่เข้าใจนะครับ เทรนเนอร์ จะใช้ตัวช่วยไหมครับ
คะแนนนำเนี่ยต้องใช้อีกเหรอครับ
แล้วแต่ฮะ
ไม่ใช้ครับ
ใช้ไหมครับ
ตามยังต้องใช้เหรอไม่ใช้ครับผม
แล้วแล้วใครจะเป็นคนใช้ล่ะเนี่ย
ยิงฮะฝั่งนี้ยิง
เออ
พร้อมนะครับ
ยิงฮะ มีศักดิ์ศรีฮะ
เตรียม
ในเกมนี้จังหวัดนครสวรรค์ครับจะทำแต้มตีตื้นขึ้นมาได้หรือจะต้องถูกทีมจังหวัดแพร่ทิ้งห่างออกไปอีกต้องติดตามชมกันต่อครับในช่วงหน้า
แต่ละคะแนนในเกมนี้มีความหมายมาก
ครับผม
อาจจะเห็นว่าเป็นการแค่เริ่มเกมเปิดสนามแต่บอกได้เลยว่าเหตุการณ์มันจะผ่านไปเร็วจนพวกคุณทั้งสองคนนั้นตั้งตัวไม่ทันเลยอ่า
อยากจะดูเหลือเกิน
น้ำตาคอน้ำตาคอโอ้ยแค่
ว้าย โอ้ยไอ้ปลาช่อนจ้า โอ้โหไอ้ปลาช่อน
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน
ไม่แน่พี่วันดีนะฮะอาจจะเป็นคนที่ทำคะแนนให้นครสวรรค์แต้ม
แก้เก่ง
ครับ
แรกนะ มาเลยกรรมการ
ประจำที่ครับแค่ชื่อกันนำโชคนะฮะพี่วันดี
เทรนเนอร์ จะใช้ตัวช่วยไหมครับ
คะแนนนำเนี่ยต้องใช้อีกเหรอครับ
แล้วแต่ฮะ
ไม่ใช้ครับ
ใช้ไหมครับ
ตามยังต้องใช้เหรอไม่ใช้ครับผม
แล้วแล้วใครจะเป็นคนใช้ล่ะเนี่ย
ยิงฮะฝั่งนี้ยิง
เออ
พร้อมนะครับ
ยิงฮะ มีศักดิ์ศรีฮะ
เตรียม
ตื่นขึ้นมาได้นะครับ
รอสัญญาณ
นครสวรรค์
ถ้าได้เงินล้านเนี่ยช่วยเอาไปเพิ่มทองด้วยนะฮะ เล็กกว่านี้ก็ขี้ใครละ
ไป
คุณวันดีนี่กู้หน้ากู้ตาให้กับทีมจังหวัดนครสวรรค์ได้แล้วครับแม่หลังจากเพื่อนร่วมทีมสองคนครับพ่ายแพ้ให้กับทีมจังหวัดแพร่ถือว่าแก้ตัวแทนเพื่อนได้สำเร็จครับผม
ก้าวไปแล้วฮะ
ประกาศไว้แล้วประกาศเอาไว้แล้วนะฮะโอ้โหเทรนเนอร์นะฮะคำไหนคำนั้นประกาศไว้เลยว่าแพร่ไม่มีวันนำสามศูนย์นครสวรรค์ตามมาแล้วหนึ่งต่อสองคะแนน
นี่ฮะ
นี่เรียกว่าฝังแต่ไม่กลบ
ต้องต้องน้ำตาคอน้ำตาคออู้ตายตายตายแล้วต้องให้ชนะบ้างไงก็เดี๋ยวเราน้อยใจ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแพ้แล้วเรายืนทำอะไรไหม
ยืนให้อาย
โอ้มันจะยืนทำไมเนี่ย เออยืนให้เขาอำอยู่นั่นแหละอ่ะยังไงต่อกันดีเพราะฉะนั้น ตอนนี้เนี่ยคุณอุตส่าห์ขึ้นนำฉีกขึ้นเป็นสามหนึ่งให้ได้
ครับ
แผนที่ดีเท่านั้นถึงจะผ่านเกมนี้ไปได้นะฮะประชุมแผน
ไปครับ
ได้ครับตอนนี้ดีนะสองหนึ่งให้เป็นสองสองให้ชนะสิบสองสิบสองไปเลยนะให้ให้ได้เงินล้านให้ได้เงินล้านนะครั้งนี้เหมือนเดิมครับขอใช้เหมือนเดิมว่าคิดยังไงออกอย่างนั้นดีครับต่อไปเป็นพี่แล้วใช่ไหมที่แบบไอ้นี่ คิดยังไงออกอย่างนั้นของเขาเห็นว่าเขาจะมาทางคล้ายๆกัน
ไม่ไม่ให้พี่มันดีตามไม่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 
ก็คือแบบ ผมก็ต้องดูทุกคนก่อนถ้าสมมติว่าใครแข็งผมจะเก็บไว้เป็นไม้เด็ด นะฮะ สู้ๆทีมนู้นทีมนู้นไม่มีอะไรจริงๆไม่มีอะไรนะลูกพี่มาคุม มากัน
สุดยอดครับไม่เป็นไรมีได้มีเสีย เรียกขวัญกำลังใจตัวเองใช่ไปอยู่ตรงนั้นมันตื่นเต้น
แล้วไม่ต้องเสียเนาะ
ทำยังไงก็ได้ให้เราสงบสติสติอารมณ์ให้ได้นะครับหายใจลึกๆแล้วเราก็ผมว่าเขาออกค้อนมาแล้วเขาออกกระดาษมาแล้วที่เราชนะนะครับเขารอบนี้เขาเขากลับมาออกค้อนอีกนะครับแล้วก็ผมว่าเรารอบหน้าเขาน่าจะ น่าจะวนกลับไปได้แล้ว นะครับผมว่าเราน่าจะยืนยืนยืนค้อนไว้แล้วแต่นะครับแล้วแต่รอบนี้น่าจะเป็น
เอาพี่ก่อนก็ได้
ครับ พี่มายุรีเอาจัดตัวจริงเข้าไปเลย
เอาตัวจริงเข้าก่อน
ตัวหัวหัวตัวเด็ดเข้าไปเลยนะครับให้กำลังใจกันด้วยครับผมสู้นะ
มาครับ เชิญเทรนเนอร์ครับ
ครับผม
แต่ละคะแนนในเกมนี้มีความหมายมาก
ครับ
อาจจะเห็นว่าเป็นการแค่เริ่มเกมเปิดสนามแต่บอกได้เลยว่าเหตุการณ์มันจะผ่านไปเร็วจนพวกคุณทั้งสองคนนั้นตั้งตัวไม่ทันเลย เอาละฮะนครสวรรค์ตอนนี้ตามมาเป็นหนึ่งต่อสองคุณได้สิทธิ์ในการเลือกลูกทีมก่อนครับ
ขอบ้างละไอ้แค่
คุณเดินมาด้วยสีหน้ามั่นใจเลยนะฮะ
คือสองศูนย์และเคยเจอเกมแบบว่าสิบต่อสองไหมฮะ
โอ้โหเทรนเนอร์กิฟต์ครับดูมีความมั่นใจสูงเลยทีเดียวแม่ประกาศกร้าวเลยครับว่าสิบต่อสองไม่ประมาทคู่ต่อสู้ไปหน่อยเลยครับผม
โอ้โห
เดี๋ยวจะโชว์
เดี๋ยวจะโชว์
อ่า
อยากจะดูแล้วกัน
น้ำตาคอน้ำตาคอโอ้ยแคะ
โอ้ยไอ้ปลาช่อนจ้า โอ้โหไอ้ปลาช่อน
เป็นจินตนาการที่สุดจะสร้างสรรค์ของเทรนเนอร์จุ๊บจิ๊บจริงๆครับเปรียบหัวของเทรนเนอร์กิฟเหมือนปลาช่อนโอ้ยจะจริงหรือเปล่าครับคุณผู้ชมลองตัดสินดู
ใครดีฮะคุณกิฟ
ผมขอเลือกคุณพี่ชุติมาครับ
เชิญครับ
โอ้ดูความหล่อของเธอนะฮะ
แน่นอน
นี่ความหล่อเนี่ยคู่แข่งทอมครูซ
เขาคือ
อันนี้ทอมแคะ
ไอ้บ้า
ยืดเลยยืดเลย
กำลังเคิร์มเลย
อ่ามั่นใจนะฮะ
ต้องเจอกับเลขาจังหวัดแพร่ครับ
ใครไอ้แคะ
เอ้ยคนนู้นไม่แคะ
อ๋อใครอ่ะ
พี่น้องพี่หรือน้อง
พี่พี่
พี่มายุรีครับผม
เอามาเลย
เจอมนต์ดำของชาวไทยพรวนเข้าไปละเฮ้อ
เอาละฮะ คู่แข่งทอมครูซนะ ทอมแคะเจอดี้พื้นบ้านเข้าไปนะฮะ หากละทีนี้มาดูฮะนครสวรรค์จะตีเสมอเป็นสองต่อสองหรือแพร่จะหนีเป็นสามต่อหนึ่งกรรมการ
ประจำที่ครับ
อืม
ใช้ตัวช่วยไหมครับ
อ๋อยังครับ
ยังครับ
ใช้ไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่นะครับ เตรียม
ฝั่งนี้นะฝั่งแพร่นี่เป็นสิงห์มือซ้ายซะด้วย
รอสัญญาณ ไป
สุดยอดสุดยอด
โอ้โห
ไม่ขายหน้าไม่
ทีมจังหวัดแพร่ครับทิ้งห่างออกไปอีกแล้วครับแล้วไอ้ที่ว่าสิบต่อสองของเทรนเนอร์กิฟต์นี่ไปไหนแล้วล่ะจ๊ะเออเขินแทน
และเคยเจอเกมแบบว่าสิบต่อสองไหมฮะ
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม ตอนนี้ครับ แพร่นะฮะไม่ยอมให้ตามตูดนะฮะไม่ยอมให้จี้ติดฮะหนีขึ้นไปเป็นสามต่อหนึ่งคะแนน
หารู้ไหมฮะฝั่งนี้บอกว่าปลาติดเหยื่อแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ผมแบบที่ผมคิดแต่ว่าผมเออพี่เขาคงตื่นเต้นอ่ะแล้วผมคิดแบบนั้นเลยอ่ะ
งั้นคุณต้องจัดการฮะหน้าที่ของเทรนเนอร์ไปประชุมแผน
ไปฮะ
ขึ้นมายืนตรงนั้นแล้วตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นมากเลยนะเข้าใจเข้าใจนะเมื่อกี้ว่าทำไมเราต้องอย่างนี้เนาะ
ใช่ผมถึงบอกว่า
รอบแรกผ่านแล้วโอเคแล้ว
กำหนดลมหายใจให้ได้นะครับถ้าเราทำหายใจให้มันปกติเหมือนที่เราคุยกันเงี้ยมันจะผ่านแล้วไปได้และตรงไปตามความคาดหมายครับ
คาดหมายนะ
เห็นไหม
เพราะว่าเราต้องสู้เขาด้วยแบบ
เขาเริ่มวนแล้วเขาวนเขาวน
ต่อไปน่าจะเป็น ไม่กรรไกร
เขากรรไกรออกเขาต้องมาค้อนแล้วเขาต้องมาค้อนหรือกระดาษ
ต้องมา
นิดเดียวกระดาษเห็นไหมเขาจะมาค้อนกับกระดาษก่อนอย่างแรกเขาจะสลับอยู่แค่กระดาษกับค้อนกรรไกรเขายังไม่ออกแต่ถ้าเมื่อกี้ผมคิดแล้วว่าถ้าพี่ออกกระดาษก่อนเนี่ยคือเขาเพราะส่วนมากเวลาเวลาคนจะเป่าเนี่ยจะต้องใช้หลักของมันคือค้อนกรรไกรกระดาษ คือมันจะเรียงมันจะเรียงตาม step คำพูดอยู่แล้ว นิดเดียวเองเมื่อกี้พี่แบบออกกระดาษที่ผมคิดอยู่แล้วเออแต่ว่าโอเคไม่เป็นไรก็หายใจลึกๆรอบต่อไปใครอยากเล่น
หมดเวลาครับ
กิฟฮะจากคะแนนที่นำห่างเนี่ยถ้ามากกว่านี้เกงจะไม่สู้ดีนักนะครับ
ครับผมแต่ว่าตอนนี้ วางแผนเรียบร้อย
พูดอีกแล้วเหรอ
เอ้าทำไมอยู่ๆมาจะเป่าแล้วกลับบ้านเลยว่างั้นมันก็ต้องมีพูดเลยที่ก็ต้องเถียงกันที่
ไปพูดกันในทีมให้ทำความเข้าใจเอาชนะให้ได้อ่ะ
เอ้าอะไรของมัน ก็ต้องสู้กันเถียงกันที่
เอาเนี่ยมาเนี่ย
เออก็แค่นั้นแหละ
เออคือว่าเทรนเนอร์ของทั้งสองทีมเขาเถียงกันเรื่องอะไรครับเนี่ยอุ้ยงง
ไอ้นี่ลักษณะหมดคำพูด
เอาล่ะ สีของทีมชนะได้เลือกผู้เล่นก่อนครับ
ครับผมแน่นอนนะครับน่าจะเป็นวนมาที่พี่นุชครับผม
มาเลย
นุชนะฮะ
ไปที่มา
เดี๋ยวยังไงหมดตอนนี้นะฮะขอเบรกห้านาที
เพื่ออะไรฮะ
พี่นุชแจ้งว่าตอนนี้อยากหมากมาก ได้สักชุดนะ โอเคจะได้หูตาสดชื่นนะ
หมากฝรั่ง
หมากไทยเนี่ยนะฮะโอเค เอาละ นครสวรรค์จะส่งใครมา
เมื่อกี้พี่นุชเจอใคร
พี่นุชพี่นุชนี่เลย
เจอ
เจอกับพี่สุชาติ
เจอพี่สุชาติเหรอ
ใช่เจอเพื่อนยอดยอดนครนายก
เมื่อกี้แพ้ใช่ไหม
ใครแพ้ที่ชนะ
ก็ถามมาเนี่ยว่าแพ้ใช่ไหม
ที่แพ้
แพ้ใช่ไหม
ใช่
กับพี่สุชาติใช่ไหม
ใช่
ขอเชิญพี่สุชาติ
มา
วันนี้แหละผมจะจับให้เขาแต่งงานกันให้ได้
เราไม่เข็ดเหรอเนี่ย
เทรนเนอร์กิฟต์นี่คิดจะให้คุณสุชาติแก้ตัวอีกครั้งครับหลังจากที่พ่ายแพ้ให้กับคุณนุชนภางในรอบที่แล้วมาดูกันซิว่าคุณสุชาติจะแก้ตัวได้สำเร็จหรือเปล่าถ้าครั้งนี้ครับยังแพ้อีกมีหวังเหงื่อแตกเต็มตัวแน่ๆ
เอาละมาเมื่อกี้พี่สุชาตินี่เพลี่ยงพล้ำให้กับน้องนุชของเรา
ครับ
หรืออาจจะกลายเป็นว่าแพ้ขึ้นนำเป็น สี่หนึ่ง บอกเลยว่าเหงื่อแตกกันทั้งปากน้ำโพแน่นอนถ้าเป็นแบบนั้นนะ
ไป
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน
ว่าแต่พี่สุชาติทำไมไม่ไปรอดอกที่
ไม่ใช่ยางเปอร์เซ็นต์
ไอ้บ้าขอโทษพี่สุชาติครับเรียกมาให้เอา
เออมา
เสียเลย
หรือฝนตกอาจจะลื่นนะ เอาละมาเมื่อกี้พี่สุชาตินี่เพลียงพล้ำให้กับน้องนุชของเรา ตอนนี้ขอโอกาสจากนครสวรรค์อาจจะล้างตานะ
แก้ตัว
ทำคะแนนที่สองให้นครสวรรค์หรืออาจจะกลายเป็นว่าแพ้ขึ้นนำเป็นสี่หนึ่ง บอกเลยว่าเหงื่อแตกกันทั้งปากน้ำโพแน่นอนถ้าเป็นแบบนั้นนะกรรมการ
ประจำที่ครับ เพื่อชาวคอนหวันนะพี่
เทรนเนอร์แพร่ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่ใช้ครับ
เทรนเนอร์นครสวรรค์ใช้ไหมครับ
ยังครับ
ยังอีกเหรอ
มีศักดิ์ศรีฮะ
ผู้แข่งขันเตรียม
มา แรงลงไหมหยีตากันทั้งรายการนะ
รอสัญญาณ ไป เฮ้เฮ้เฮ้ เสมอ
โอ้โหเอาแล้วเอาแล้วแหมยัดกระดาษใส่กันแบบนี้เลยนะ
เสมอกันอีกแล้วครับครั้งแรกครับที่ทั้งคู่พบกันแล้วก็เสมอกันไปถึงสองครั้งแบบนี้เขาเรียกว่ารุ่นใหญ่ใจตรงกันนะจ๊ะ
รอบแรกก็อย่างเงี้ยทีแรกเสมอ
ครับ
ทีที่สองฝั่งผมชนะ
อ่า
เดี๋ยวรอบนี้ถ้าแพ้นะ พี่เอาอะไรให้เขา คุยกันเลย
มาดูกันกรรมการ
ประจำที่ครับ
เตรียม
คุณสุชาติจากจังหวัดนครสวรรค์จากกู้หน้าและศักดิ์ศรีพาทีมตีตื้นขึ้นมาได้หรือไม่หรือว่าคุณนุชจะย้ำความอับอายให้กับคุณสุชาติอีกครั้งคุณผู้ชมอยู่จังหวัดใดก็เอาใจช่วยจังหวัดตัวเองด้วยนะจ๊ะตอนหน้ามาลุ้นกันต่อกับเป่ายิ้งฉุบแห่งชาติ
บอกตามที่แบบอย่างนี้เห็นเห็นอยู่อะแต่ว่าเหมือนพี่เขาแบบยังสองจิตสองใจอยู่ในเรื่อง
ลังเลนะ
ใช่
เออ
มังกรเจอเพราะเพราะเพราะอ้อม
แล้วพระพระพระคืออะไร
ผ้าอะไรวะ
อ้อมอะไรหม้อห้อม
ผ้าหม้อห้อมมัดอยู่มาเลย
เออ
พกโชคมาเต็มร้อย
เออก็เอาตัวรอดไปได้นะ